คะแล้วก็รอบนี้นะดวงใครดวงมันนะคะธูปมีสี่ตัว นะสี่ชุดนะคะสี่ชุดก็เป็นชุดลิขสิทธิ์ของบูชานั่นเองอาจารย์เอามาจุดทำไมอาจารย์ไม่เลือกจุดหนึ่งอาจารย์แต่ละตัวแต่ละชุดนะคะจะมีของแม่ยักษ์แม่ตะเคียนนะคะของพานบุญตาพานบุญนะคะแล้วก็ มี เจ้าย่าเจ้าย่านาคินีนะคะเจ้าย่านาคินีมีสี่ธูปสี่องค์แล้วแต่เลยนะคะว่าชอบองค์ไหนศรัทธาองค์ไหนหรือชอบทั้งสี่องค์ก็ได้ก็จะเยอะไปนะคะให้เลือกมาหนึ่งนะคะให้เลือกมาหนึ่งนะคะอ่ะเราเริ่มจากธูปเจ้าย่ากันก่อนธูปเจ้าย่านี่ก็คือคนจะนิยมมากนะคะใครที่อยากได้ไปจุดที่บ้าน ไปจุดหวยลาวนะคะหรือจะไปจุดหวยฮานอยหวยรัฐบาลก็จุดได้นะคะ สี่อันนี้นะคะเป็นลายลิขสิทธิ์นะคะสามารถที่จะสั่งได้ที่ไลน์แอดบูชา นะคะเราเริ่มจาก เลขธูปแรกนะคะสาธุ ขอ องค์เจ้าย่านาคินีจงปรากฏเลขธูปที่ถูกรางได้พบได้มองเห็นรางวัลที่จะออกในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ขอให้ทุกคนที่ดูไลฟ์สดนี้เป็นคนที่มีบุญเป็นคนที่จะได้เงินแสนเงินหมื่นเงินล้านเป็นคนที่จะได้ปลดหนี้ปลดสินจากหวยรัฐบาลไทยเป็นคนที่จะเป็นคนที่มีความโชคดีได้รางวัลใหญ่ๆรับท้ายปีนี้ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ก็ขอให้คนที่ดูอยู่นี้เป็นคนที่มีบุญสาธุสาธุสาธุเลือกเจ้าย่านาคินีนะคะเจ้าย่านาคินีวันนี้ห้าแชร์หรือยังอาจารย์จะบอกเลขนะคะวันนี้อาจารย์ขอให้แชร์ทั้งหมดห้าแชร์ไปที่กลุ่มนะคะแชร์ไปให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ส่งต่อคลิปนี้แชร์นี้ให้มากที่สุดนะคะโดยเฉพาะเลขที่เราอยากจะไขว้กันแล้วจับเน้นมากๆวันนี้มาเฉลยให้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะแปดหนึ่งตัวเลขนี้นะคะพอใกล้ๆหวยออกเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะอั้นนะคะอยากให้ทุกคนนะคะมีไว้และสามตัวหน้าที่อาจารย์เก่งเอาไปซื้อรางวัลเขาเรียกว่าไปซื้อใต้ดินก็ได้นะเอาไปซื้อสามตัวล่าง เอาไปซื้อสามตัวล่างนะคะก็คือเลขสามตัวหน้าจากเลขแปดหนึ่งนั่นเองนะใครที่อยากได้ก็พิมพ์แปดหนึ่งเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้เลขห้าอะซูมเข้าไปนิดหนึ่งวันนี้ซูมเข้าไปนิดหนึ่ง อ่าซูมนะคะวันนี้สำหรับใครที่ดูอยู่สามตัวหน้าถ้าใครสั่งจองลอตเตอรี่แปดหนึ่งหรือพิมพ์แปดหนึ่งเข้ามาที่เป็นกบชัยโยสามตัวหน้าให้ไปซื้อสามตัวล่างสามตัวบนก็คือสามตัวล่างเนี่ยก็คือเลขหน้าเลขท้ายสามตัวและเลขหน้าสามตัวนั่นเองนะคะตัว ล่างนะคะหรือเลขท้ายสามตัวนะคะอ่ะ ตัวนี้นะคะแหม ข้ามกันนิดเดียวนะคะข้ามกันนิดเดียวนะ ข้ามกันนิดเดียวนะคะ ห้าแปดก็ดังเหลือเกินนะคะก็ลบแต้มหนึ่งเท่านั้นเองนะคะง่ายๆนะคะ ข้ามกันนิดเดียวงวดที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะงวดที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ อันนี้เป็นสามตัวหน้านะคะสามตัวหน้าหมายเลขหนึ่งนะคะ สี่ห้าแปดอ่า สิบหกตุลาคมสิบหกตุลาคมมาอีกนะ สองสามตัวท้ายสามตัวท้ายบ้างนะคะสามตัวท้าย สามตัวท้ายสองเก้าห้านะคะ เรามาดูงวดนี้นะคะถ้าพร้อมแล้ว เลือกหมายเลขกันได้เลยนะคะอ่ะ อ่ะเลือกหมายเลขกันได้เลยนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะอ่ะมีอยู่สองใบนะคะมีอยู่สองใบ มีอยู่สองใบนะคะ กบชัยโยสี่ห้าเป็นเลขที่อาจารย์เก่งไว้แล้วนะคะ สี่เจ็ดสองเป็นเลขดังนะคะศูนย์สี่ห้าก็เป็นเลขดังมาจากห้าศูนย์สี่ ศูนย์สี่ห้าและเป็นชุดกบชัยโยส่วนเก้าสองนะคะเป็นการเก่งเลขท้ายสองตัวนะคะเก่งเลขท้ายสองตัวมีโอกาสถูกรางวัลสูงมากใครหาซื้อได้ก็ไปหาซื้อเลยแต่ถ้าใครหาซื้อไม่ได้อยากได้ลอตเตอรี่หมายเลขนี้หกตัวนี้พิมพ์คำว่ากบสี่เก้าสองหรือกบ สามเก้าสองเข้ามาได้เลยนะคะ ใครอยากได้นะคะ พิมพ์มาได้เลยนะ แรกตัวแรกให้มาเลยที่ตัวนี้ หนึ่งก็มานะจ๊ะหนึ่งก็มา หมายเลขที่สองค่ะ หนึ่งห้านะคะ หนึ่งห้า หนึ่งห้ารอบนี้นะคะคิดว่าจะเป็นเลขอะไรอ่าต่อมาต่อกันเลยนะคะสำหรับหนึ่งห้าเหลืออีกสองตัวอีกสองตัวตารางที่สองทายกันเข้ามาเลยค่ะทายกันเข้ามา
จำได้บ่ตอนที่เฮาเป็นหมู่กันเด็กน้อยไอ้มักส่วนน้องไปนำมากระดกเป็นประจำให้แต่ว่ามีเวลาไอ้กระส่วนน้องไปนำตั้งแต่เช้าจนว่าค่ำจนเหงื่อไหลไข่งอย
ใครทายถูกงวดนี้มีสิทธิ์ถูกสามตัวตรงเป็น
เด้อเด้อดังเด้อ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 ดังเด้อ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 เป็น
เก้าก็มาเหมือนกันนะคะเก้าก็มาเหมือนกันมั่นใจ มั่นใจแบบนี้มีสิทธิ์ถูกนะคะ
เด้อน้องเด้อเด้อเฮาเด้งดัง
มั่นใจแบบนี้มีสิทธิ์ถูก
มันก็เสียวทุกครั้ง ยำลมมันพังมันพัง ตอนเฮาเดิ
นี่เลยนะคะสำหรับสามตัวตรง สามตัวตรงนะคะห้าหนึ่งเจ็ดนะคะเรามาดูกัน อ่าสามตัวตรงห้าหนึ่งเจ็ด อ่าห้าหนึ่งเจ็ดนะคะเอาไว้ทำตามสัญญาด้วยนะคะอาจารย์ได้เก็บรูปหล่อนะคะก็คือรูปหล่อที่ปลุกเสกมาเนี่ยอาจารย์ได้จัดเก็บไว้ให้แล้วนะคะไว้เพื่อรอส่งต่อความรวยให้ทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นทำการในเพจนะคะแล้วก็ใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะนอกจากจะติดตามคืนหมาหอนแล้วนะคะทิ้งท้ายตารางนี้นะคะก็อยากจะให้ทุกคนนะซื้อหวยกันให้ถูกด้วยนะคะเราจะมาดูกันว่าจะให้เป็นเลขอะไรนะงวดนี้เก้าห้านะถ้าออกเก้าห้าก็หวยล็อกเลยนะคะ เก้าสี่นะคะเก้าหกนะคะแล้วก็เป็น ห้าสี่ ห้าหกนะคะแล้วก็ สี่หกนะคะสี่หกตัวเลขที่มีโอกาสก็จะเป็นตัวเลขนี้นะคะ ก็มีโอกาสนะคะแล้วก็สามตัวตรงนะคะสามตัวตรง นะคะสามตัวตรงงวดนี้นะคะเวลาจับนะคะ ห้า เก้าสี่นะคะสามตัวตรงหรืออีกหนึ่งตัวนะคะ อ่าสี่เลขเบิ้ลเนาะสี่สี่หก ได้เหมือนกันนะคะ ได้เหมือนกันนะคะ อ่าเลขหามนะคะเลขหามให้เฝ้าระวังไว้ให้ดีนะคะปีที่แล้วก็ออกนะเก้าเก้าสี่นะคะปีปีที่แล้วนะออก เก้า เก้าสี่นะคะปีที่แล้วออกเก้าสี่ปีนี้มาลุ้นอีกนะคะว่าจะออกเลขอะไรนะโอ้โหตื่นเต้นมากๆนะคะทิ้งท้ายกันแบบนี้นะแล้วก็ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนนะคะเลือกเลขที่ชอบเลือกเลขที่ใช่แล้วก็ขอให้ถูกรางวัล งวดนี้เน้นเน้นแบบเลขมงคลไว้ก่อนเลยนะคะเลขดังๆเลขมงคลนะอ่าหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะคะแต่ถ้าอยากให้อาจารย์เน้นให้อยู่ในสรุปโค้งสุดท้ายนะคะใครที่เป็นสมาชิกจะได้ดูฟรีทุกคนใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกสมัครโปรสิบสอง สิบสองเข้าเป็นสมาชิกดูเลขได้สามงวดก็จะได้รับซองรับเซียนหวยสามตัวตรงด้วยนะคะเป็นของแถมใครที่จองปฏิทินจองสมุดล้างหนี้ไว้